สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ เข้าสู่channel Tid-Gunpla นะฮะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ที่เราจะได้มารีวิวไปพร้อมๆกันนะครับ กับ GUNDAM BAEL ตัวนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นบอสนะ น่าจะเป็นบอสแหละ แต่บอสนี้เป็นสีขาว โอเค ก็อย่างที่บอกไปเมื่อตอน unbox นะครับ ว่าคนขับคนแรกนะก็คือ แอกนิก้าไคเอรุนะฮะ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งกาลาฮอนด้วยนะครับ แล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะจากเพื่อนๆนะฮะที่คอมเมนต์เข้ามาก็คือได้บอกแล้วว่าตัวแม็กกี้นั้นก็เออก็คือแม็กกี้ฟาริสเนี่ยก็ได้ใช้ระบบยานแปดในการต่อสู้ด้วยนะครับ ก็หมายความว่า เขาก็จะได้เหมือนอะไรความสามารถของ แอกนิก้าไครุด้วย เพราะว่าระบบยานแปดก็เหมือนแบบเหมือนสูบวิญญาณนะตามชื่อก็คือ จะสูบพลังความสามารถของผู้ใช้คนก่อนๆนะฮะอยู่ในระบบปฏิบัติการ ยานแปดด้วยนะฮะโอเค พูดพร่ำก็ไร้สาระเกินไปแล้ว เรามาดูกันที่ตัวหุ่นนะฮะก็คือบอกไว้ก่อนเลยว่าทั้งหมดเนี้ยที่เห็นจากข้างหน้าของเพื่อนๆเนี่ยเลยก็คือ ทั้งหมดของทั้งแผงของทุกแผงของทุกชิ้นนะฮะใช้หมดนะฮะไม่มีชิ้นไหนเหลือนะครับผม ก็อาวุธนะฮะก็จะมีเอ่อ BAEL Sword นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นเอ่อ thruster wing นะฮะเป็น thruster นะฮะแล้วก็จะเป็น blade holder นะฮะก็คือที่เก็บดาบนั่นเองนะฮะถ้าจากในอนิเมะเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถเขาเรียกว่าอะไรมียิงได้นะยิงได้เป็นลูกกระสุนยิงได้ ผมก็ไม่แน่ใจมันเป็นลูกกระสุนหรืออะไรแต่มันยิงได้นะแต่ตรงนี้มันยิงไม่ได้เรามาพูดรวมๆกันเลยดีกว่าสำหรับตัวนี้ก็ต่อง่ายนะสำหรับคนที่ต่อกันดั้มเฟรมมาหลายตัวอย่างผมก็ถือว่า โครงก็แทบจะเหมือนกันทุกตัวเลยนะฮะเรียกว่าเหมือนเลยดีกว่าไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็ตัวนี้แยกสีมาถามว่าดีไหมมันก็มีแค่สีเหลืองนะฮะนิดเดียวนะฮะแล้วก็สีฟ้าแล้วก็สีขาวนะครับ เท่านั้นเองนะมีแค่นี้ มีแค่นี้เองสี ถามว่าเรียกว่าแยกดีไหมก็คงไม่ดีเท่าไหร่นะฮะโอเคเรามาดูกันที่สติกเกอร์นะฮะอย่างแรกก็คือเขาเนี่ยเป็นสติกเกอร์นะฮะไหล่เป็นสติกเกอร์นะครับไหล่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ไหล่ด้านข้างตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์สีชมพูด้านในนะครับตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะฮะตรงด้านในด้านในส่วนนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ ด้านหลัง ขาตรงนี้นะฮะสีน้ำเงินนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ตรง ตัวเป้าด้านหน้านะตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะครับแล้วก็จุดดำๆพวกนี้นะฮะ จุดดำๆที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย เป็นสติกเกอร์ ซึ่งจริงๆไม่ต้องให้มาก็ได้นะเราก็มาระบายเอาเองก็ได้เช่นกันนะฮะ สำหรับลวดลายก็ถือว่าให้มาได้เยอะนะครับ คิดว่าหนึ่งต่อร้อยมีความน่าสนใจไหมผมว่ามัน ของมันให้น้อยมาเกินไปครับของให้น้อยเรียกว่ามีแค่นี้ก็ หนึ่งพันสี่ร้อย เยนซึ่ง เทียบกับคิมาริสวีดา ซื้อคิมาริสวีดาดีกว่าถ้าจะซื้อนะ แต่ถ้าจะเอาให้ครบนะครับก็ซื้อไปเลย ก็ทั้งอ่าบาบาทอสลูปัสเล็กนะฮะ คิมาริสวีดาแล้วก็ BAEL สามตัวนี้มีสามตัวหลักก็ถือว่าโอเค มาเดี๋ยวเราไปดูจุดขยับของ BAEL กันเลยดีกว่า จุดขยับแรกนะครับเรามาเริ่มกันที่หัวก่อนนะครับหัวนะฮะก้มลงนะฮะแล้วก็เงยซึ่งได้เยอะมากเลย ไม่รู้จะเงยได้ขนาดนี้ทำไมแต่ก้มนะติดแค่นี้นะฮะขยับซ้ายขวานะครับหมุนได้รอบนะฮะ ไม่มีปัญหา ตัวไหล่เอ่อเริ่มที่แขนก่อนโอเคแขนก็หมุนได้รอบนะเพราะมันเป็นบอลจอยอยู่ข้างในนะครับ ตัวไหล่นะฮะก็ขยับขึ้นลงได้นะฮะ ตัว ปีกไหล่ด้านนี้ก็ขยับสามารถ กางออกและหุบเข้าได้นะฮะอันนี้หุบเข้าอันนี้จะกางออก แขนนะครับต้นแขนหมุนได้รอบนะฮะ พับข้อแขนนะครับ ได้ประมาณนี้นะฮะข้อมือนะครับหมุนได้รอบนะครับข้อมือแล้วก็ ขยับได้ประมาณนี้นี่ขึ้นลงนะฮะ อย่างนี้ ตัวหน้าอกนะฮะ สำหรับผม สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะแต่สำหรับผม ถือว่าหลวมมากเพราะว่าถ้าติดอ่า thruster wing ไปเนี่ยก็คือ backpack ด้านหลังเนี่ย จะเกิดอาการแอ่นอย่างนี้เลยคืออันนี้หลวมมากเลยนะของผมอะ ผมไม่รู้ว่าคนที่ซื้อไปจะหลวมเหมือนผมหรือเปล่าทั้งๆที่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันก็โครงเดียวกันนะ โอเค กระโปรงข้างนะครับขยับได้แล้วก็หลวมนะฮะสำหรับผมถือว่าหลวม กระโปรงหน้าผมตัดออกครึ่งนะฮะทำให้มันมีอิสระในการขยับที่แยกออกจากกันนะฮะ ประมาณนี้ โอเคมาดูที่ขานะครับ หมุนได้ไม่รอบนะฮะเพราะว่ามันจะติดกระบังหน้าด้านบนนะครับ ยกขาขึ้นนะครับ อ่าเก้าสิบองศานะฮะ กลับไปหลังนะครับ ได้เยอะขนาดนี้เลยครับเพราะว่ามันไม่ติดกระโปรง เท่าไหร่ เตะด้านข้างครับ ก็ประมาณนี้ นะฮะ พับหัวเข่านะฮะ ก็จะชิดตามประมาณนี้ตามดีไซน์ของเขานะฮะ ข้อเท้านะฮะ เป็นลักษณะวงแหวนเหมือนเดิมนะครับ ก็คือขยับอย่างนี้ได้นะฮะ แล้วก็หมุน นะฮะ ได้ประมาณนี้ ปลายเท้าด้านหน้านะครับ ก้มลงได้นะครับ แล้วก็ที่บังเท้าด้านหน้านะครับ ขยับได้ โอเค และนี่ก็คือจุดขยับทั้งหมดนะฮะของเจ้า BAEL เดี๋ยวเรามาดู Blade Holder นะฮะ แล้วก็ Thruster Wing กันดีกว่า เรามาต่อกันที่ Thruster Wing นะฮะ ก็ คือยังไงดี มัน มันขยับได้เยอะนะฮะ แต่ว่ามันไม่มีความเป็นปีกเท่าไหร่นะ ก็อย่างอันทางด้านบนนี้ขยับได้นะฮะ ทั้งสองข้างนะ ปีกก็ ขยับ มาอย่างนี้ได้นะฮะ และแน่นอนก็ต้องขยับขึ้นลงอย่างนี้ได้นะ ตัวปีกนี้ก็ขยับหมุนได้นะครับ แล้วก็ขยับ ด้วยตัวมันเองอีกทีหนึ่งก็ได้เช่นกันนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็ขยับได้นะฮะ ตรงที่เป็นลักษณะคล้ายเอ่อที่ระบายอากาศหรือไอพ่นตรงนี้ก็ขยับได้ นะครับ ก็มันมีความเก้งก้างพอควรนะเวลาเล่นน่ะ แล้วก็มีน้ำหนัก พอสมควรนะฮะทำให้เอ่อเวลาเรา ติดเข้ากับ backpack แล้วเนี่ยทำให้ตัวมันแอ่น แล้วก็หน้าอกของเจ้า BAEL ตัวนี้เนี่ย อย่างที่ผมบอกไปว่ามันก็ค่อนข้างที่จะหลวมนะฮะ backpack นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นแค่ ที่ใส่ของ Thruster Wing สองข้างเท่านั้นเองนะฮะ backpack ไม่มีอะไร เรามาต่อกันที่ Blade Holder นะฮะ Blade Holder ก็คือที่เก็บดาบนั่นเองนะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจทำไมถึงเรียกว่า Blade ทั้งๆที่ดาบมันก็เรียกว่า Sword ทำไมไม่เรียก Sword Holder อ่ะโอเค ช่างมัน เป็นความสงสัยของคนที่ไม่รู้ ตรงนี้ก็ขยับได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็หมุนได้เลยแหละ นะฮะ ก็ทำให้มีมีความ กางออกมานะฮะทำให้ในการเอื้อมจับดาบ ได้มากขึ้นนะฮะ สำหรับ ตัว BAEL Blade นะฮะ ก็คือเออ BAEL Sword นะ ก็เสียบเข้าไปตรงๆเลยนะครับ อย่างนี้นะฮะ มันก็จะอยู่ ติดกันนะครับ ทั้งสองด้าน แบบนี้นะฮะ แล้วก็ นำ เอ่อ blade holder เนี้ย ติดเข้าไปที่กระโปรงด้านหลัง นะครับ โอเค สิ่งหนึ่งที่ผมชอบสำหรับตัวนี้นะฮะ ก็คือเราไม่ต้องมาถอดหลังมืออีกต่อไปนะ เราก็นำอาวุธนะครับ เสียบเข้าไปที่มือได้เลยนะฮะ ไม่ต้องมา ดึงเข้าดึงออกนะครับ เสียเวลานะฮะ เราก็สามารถ ใส่ดาบ มันลงไป แบบนี้ ได้เลยง่ายๆ ก็สามารถ จัดท่า action ได้ทันที ดูง่อยๆไปหน่อย ไม่สมกับเป็นบอสเลย <laughs> อ่ะ จับท่าก็ประมาณนี้ อ่ะ มองมุมนี้หน่อย เอ่อ ก็อย่างที่บอกนะ ก็เอาตัว blade holder นี้นะฮะ เสียบไปที่กระโปรงหลังนะครับ เสียบเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ thruster wing นะฮะ นำ thruster wing นะฮะ ติดที่แพ็คด้านหลังนะครับ อ่า ทีนี้เราก็ได้เจ้าตัว BAEL ที่สมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วฮะ โอเคครับ แล้วนี่ก็คือคร่าวๆนะฮะ ทั้งหมดของ BAEL เท่านั้นนะครับ ยังมีหนึ่งต่อร้อยนะฮะ ที่ขายปลายเดือนนี้อีกด้วยนะฮะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ ควรจะให้ผมรีวิวหนึ่งต่อร้อยด้วยหรือเปล่า ก็บอกมาให้รู้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงท้ายคลิปนี้เลยนะฮะ สำหรับสมาชิกใหม่นะฮะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เหมือนเดิมนะฮะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ